สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ถึงเวลาทวงคืน วัคซีนทางเลือกฉีดให้ประชาชนฟรี ประยุทธ์อย่าลำพอง ต่อให้มีทหารหนุนหลังก็ไปไม่รอด สังคมไทยควรจะเลิกให้ความสนใจหมอบุญได้แล้ว และหันกลับไปจับตาลุงตู่มากกว่า จะจัดการกับโมเดอร์นาที่ถูกผลักไสให้เป็นวัคซีนทางเลือก กลับมาเป็นวัคซีนหลักที่ฉีดให้ประชาชนฟรีได้เมื่อไหร่ประเทศไทยณวันนี้ ถ้าหากมองป่าทั้งป่า โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนโควิด -19 ก็จะพบเห็นความผิดปกติมากมายหลายประการ จนอดเกิดความรู้สึกสลดหดหู่ในจิตใจไม่ได้ และถ้าหากจะอธิบายให้เห็นภาพชัดเจน ก็คงหนีไม่พ้นต้องหยิบยกตัวละครเอกมาเป็นตัวเดินเรื่อง นั่นก็คือหมอบุญ นายแพทย์บุญวนาสิน ประธานกรรมการบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชน หรือ THG ซึ่งปมสำคัญก็คือความขัดแย้งและคดีความที่เกิดขึ้นกับองค์การเภสัชกรรม อภ.ในฐานะตัวแทนรัฐบาลที่นำเข้าวัคซีนทางเลือกอย่างโมเดอร์นา เพราะสามารถโยงใยไปถึงต้นสายปลายเหตุของคำว่าหมอหัว หมอพร้อม หมอชนะ แต่คนไทยแพ้ได้อย่างลึกซึ้งถึงแก่นมากที่สุด รวมถึงต้นสายปลายเหตุว่าทำไมโมเดอร์นาที่หลายคนมั่นใจว่าเป็นวัคซีนเทพจึงตกไปอยู่ในมือของเอกชนเพื่อขายทำกำไรแทนที่รัฐบาลจะนำมาฉีดฟรีให้ประชาชน แม้แต่ในห้วงที่สถานการณ์เปลี่ยนอันเนื่องมาจากการกลายพันธุ์ของเชื้อไวรัสจนวัคซีนที่ไทยมี2ชนิดคือซิโนแวคกับแอสตราเซเนกาไม่สามารถรับมือกับสายพันธุ์เดลต้าได้ รัฐบาลสามลุงก็ยังคิดจะปล่อยให้เอกชนขายทำกำไรเช่นนั้นหรือ ที่สำคัญคือตัวลุงเองกลับไม่พูดไม่จาและไม่เคยคิดที่จะแก้ไขปัญหาทั้งที่เป็นคนเซ็นตั้งคณะทำงานพิจารณาการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อโคโรนา 2019 โควิด -19 หรือที่เรียกสั้นๆว่าคณะกรรมการวัคซีนทางเลือกโดยมีนายแพทย์ปิยสกลสกลสัตยาธรอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานและหมอบุญ นายแพทย์บุญวนาสินก็อยู่ในคณะกรรมการชุดนี้ร่วมกับบิ๊กบิ๊กโรงพยาบาลเอกชนคนอื่นๆ แม้แต่คณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติตลอดรวมถึงสารพัดหมอที่นั่งเป็นที่ปรึกษาให้รัฐบาลก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องโมเดอร์นาเช่นกัน เสมือนล็อกโมเดอร์นาเอาไว้ให้เอกชนขายอย่างไรอย่างนั้น ความจริงสิ่งที่ควรทำก็คือลุงตู่ต้องมีคำสั่งยุบคณะกรรมการวัคซีนทางเลือกเพราะเงื่อนไขของประเทศเปลี่ยนไปและต้องให้องค์การเภสัชกรรมจัดซื้อโมเดอร์นามาฉีดฟรีให้ประชาชน ปีนี้อาจหาเพราะเจรจากับสมาคมโรงพยาบาลเอกชนไปเรียบร้อยแล้วแต่ในแผนการจัดซื้อวัคซีนปี 2565 จะต้องมีโมเดอร์นาเป็นหนึ่งในวัคซีนหลักของประชาชน ถ้าลุงตู่ไม่ทำ ประชาชนทั้งประเทศคงมีคำตอบกันแล้วว่าเพราะอะไร คำถามก็คือ แล้วจะทำอย่างไร ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับรัฐบาลโดยผู้มีอำนาจสูงสุดคือพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ต้องตัดสินใจก็คือ ล้มดีลโมเดอร์นากับภาคเอกชนทันที และสมมุติว่าถ้าดีลล้มจริงๆ ก็น่าจะมีคำถามเกิดขึ้น2ประการ 1. ประชาชนที่สั่งจองและจ่ายเงินซื้อโมเดอร์นาไปแล้วจะทำอย่างไร ต้องสดแห้วไปด้วยหรือไม่ 2. ถ้าดีลล้มแล้ว สัญญาสั่งซื้อกับทางบริษัทซิลิกฟาร์มาจำกัด ในฐานะผู้ขายโมเดอร์นาจะทำอย่างไร เรื่องนี้แก้ไขได้ไม่ยาก เพราะเมื่อรัฐบาลยกเลิกดีลโมเดอร์นากับโรงพยาบาลเอกชนแล้วมิได้หมายความว่ารัฐบาลต้องยกเลิกการสั่งซื้อกับบริษัทซิลิกฟาร์มาจำกัดเสียเมื่อไหร่ รัฐบาลก็เดินหน้าผ่านอพ.ต่อไป เพียงแต่ไม่ใช่ซื้อมาเพื่อขายต่อให้โรงพยาบาลเอกชน แต่ซื้อมาเพื่อฉีดฟรีให้กับประชาชน ส่วนประชาชนที่เสียเงินจองไป ก็ไปขอรับเงินคืนจากโรงพยาบาลเอกชน และเมื่อใดก็ตามที่โมเดอร์นามาถึงประเทศไทย ก็สามารถไปฉีดฟรีตามเจตจำนงของตัวเองทุกประการ ในเมื่อสถานการณ์ดำเนินไปในรูปแบบนี้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาที่กำลังได้รับฉายาใหม่ว่าตู่ไขว้เขวจะกล้าตัดสินใจทำเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติและประชาชนหรือไม่ ถ้าอ้างว่าปีนี้ทำไม่ได้เพราะสถานการณ์เดินหน้าไปมากแล้ว ปีหน้า 2565 ก็ยังทันมิใช่จ้องจะล็อกโมเดอร์นาให้เอกชนขายอยู่ร่ำไป เพราะผู้คนรู้กันทั่วหน้าแล้วว่าโมเดอร์นาซึ่งเป็นวัคซีนชนิด mRNA เป็นหนึ่งในวัคซีนที่รับมือกับเดลต้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่นเดียวกับยี่ห้ออื่นๆ ถึงตรงนี้คงต้องบอกว่าสังคมไทยควรจะเลิกให้ความสนใจหมอบุญได้แล้ว และหันกลับไปจับตาลุงตู่มากกว่า จะจัดการกับโมเดอร์นาที่ถูกผลักไสให้เป็นวัคซีนทางเลือก กลับมาเป็นวัคซีนหลักที่ฉีดให้ประชาชนฟรีได้เมื่อไหร่ และอย่ามั่นใจกับเสียงในสภาจนเกินไป เพราะต้องไม่ลืมว่าเสียงของประชาชนคือพลังสูงสุด ซึ่งเมื่อใดก็ตามที่ประชาชนมีฉันทามติไปในทำนองเดียวกัน ต่อให้มีทหารหนุนหลังก็ไปไม่รอด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ